ถูกครับ
เฮ้ย แล้วคุณบอกคุณติดศูนย์ครับคุณยักษ์
แสดงว่าโรงเรียนที่ผมอยู่เนี่ยอาจจะมีอะไรผิดปกติ
อาจจะมาตรฐานสูงกูยังเขียนไม่ทันเลย
บอกแล้วไม่ได้เขียนหรอก
เดี๋ยวปิดตรงนี้เลย
อยู่ด้วยกันก่อน
มึงเอาพี่ยักษ์มาทำอะไรแบบนี้ได้ไงวะ
เราหล่อแล้วไงเราหล่อไปแล้วกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตพร้อมแผนรับมือโรคร้ายแรงที่กรุงไทยแอคซ่าพร้อมดูแลคุณอย่างถึงที่สุดขอแนะนำแบบประกันโรคร้ายโซเชียลที่ช่วยให้คุณอุ่นใจได้ถ้าต้องเผชิญกับโรคร้ายแรงด้วยวงเงินค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1159 หรือเข้าเว็บไซต์กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต Presented by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
คณิตคิดเป็นนักฟุตบอลครับผม
ขอบคุณครับ
เย้
วันนี้คือวันหงแดงแห่งชาติเรามารวมตัวกัน
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรามาเล่นเกมกันดีกว่าเพราะเราไปรายการด้วยรายการมาเนี่ย
ได้เลย
เราสัมภาษณ์กันมาหมดแล้วเขารู้หมดแล้วพี่ว่าเราทำอะไรกันเดี๋ยวเขาก็ไปเจอกันวันที่25นี่แหละ
ได้
แต่ว่าวันนี้เรา relax หน่อย
ได้
จับพี่ยักษ์มานั่งเล่นเกมจับพี่เก่งมานั่งเล่นเกม
ครับ
ก่อนอื่นไปดูกติกาครับกติกาครับต้องนำตัวเลขหลังเสื้อของนักเตะมาบวกลบคูณหารกันให้ได้คำตอบเป็นตัวเลขและให้ตอบเป็นชื่อนักฟุตบอลที่มีเบอร์เสื้อและทีมที่ตรงกับโจทย์เท่านั้นส่วนตัวช่วยไม้สีแดงครับคือไม้ steal สามารถยกได้ก็ต่อเมื่อพิธีกรถามคำถามเสร็จโดยข้อนี้จะเป็นของคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นซึ่งมีเวลาคิดเพียง30วินาทีเท่านั้นหากตอบไม่ถูกคะแนนคุณจะติด-1ครับส่วนธงสีเหลืองครับก็ง่ายๆนี่เป็นคะแนนคูณ2ให้คุณเท่านั้นเองครับถ้ารู้กติกาแล้วไปลุยกันเลย รับรู้กติกาเรียบร้อยไหวไหมนะ
โอเคมา
สบายมาก
ไหวนะ
พร้อม
ผมแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลอยู่แล้ว
แต่ผมไม่เอายุคเก่ามาให้พี่เล่นนะไม่งั้นผม
บอกโพยให้กูก่อนนะ
มีไหมมีการบอกแบบ
ไม่มีครับ
ซื้อบอกข้อสอบก่อนได้ไหม
ไอ้พวกนี้เหลี่ยมแม้กระทั่งผมยังไม่ได้ดูเลย
แล้ววิชาคณิตศาสตร์นี่นะผมนี่ยังติดศูนย์มาตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมเลย
พี่ได้เกรดเท่าไหร่คณิตศาสตร์
ศูนย์ไง
ศูนย์เหรอ
ศูนย์
ม.6 ศูนย์
ใช่
อ่ะพี่อ่ะ
เกรดนิยมอันดับหนึ่ง
เฮ้ย
ก็โถธรรมดาที่ไหนแล้วปะโถเรื่องคณิตศาสตร์ผมนี่เก่งมาก genius
แคลคูลัสได้หมด
อะไรแปลว่าอะไรวะ
ผมก็สูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้คณิตศาสตร์ติดลบทุกคน
ครับผม
ครับผม
ราวแรกนะครับเป็นลิเวอร์พูลปีที่เป็นแชมป์นะครับคือปีปัจจุบันครับเริ่มนะครับ
ครับผม
ข้อแรกครับโจโกเมส
ครับ
บวกกับเวอร์จิลฟานไดค์ บวกกับโกนาเต้ครับ ครับ
โมซาร่า
ถูกครับ
แล้วก็บอกคิดเลขไม่เก่งถูกต้อง ใช่ไหม
เชื่อไหมครับถูกครับ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้ครับ
กูยังเขียนไม่ทันเลย
บอกแล้วไม่ได้เขียนหรอก
ข้อที่2ครับ
มาครับ
แบดลี่
ครับ
ลบกับแม็กอลิสเตอร์
โอ้โห
และลบกับโซบอสไลน์ครับ
เอาผมตอบก่อน
ครับ
เทรนต์ครับ
ถูกครับ
84
ไม่พี่ไหนบอก steal
-10
84 -10
ทำไมกูไม่ใช้ steal วะ เนี่ยกูคิดได้แล้วนะเนี่ย
84 -10
ครับ
แล้วก็ -8 84 -10 เหลือ74
แล้วก็มา
ลบ8ก็เป็น66ครับเป็นเทรนต์ครับเป็นไงเก่งไหมล่ะตอนนี้ 1-1 แล้วนะ
โอเค
มาคุณนะ
โอเค
โอเค
ข้อที่3นะครับโกนาเต้ บวกกับเอเลียสบวกกับเคียซ่าครับ
เฮียแล้ว เคียซ่า14
ครับ
กราฟเฟนแบก
ถูกครับ เอาสิพี่
ใครก็บอกเขาได้ศูนย์วะ
กูมาทำอะไรวะ กูมาทำอะไรวะเนี่ย
ติว
แก้สมการโชว์เด็กๆนะครับโกนาเต้คือ
โกลาเต้
บวก
5เอเลียเท่าไหร่
เอเลีย 19
19 บวก 5
ใช่ครับ
19 ก็จะกลายเป็น24
เป็น
แล้วก็บวกกับเคียซ่าครับ
24
เกียร์ซ่าคือ14
เป็น 38
เท่ากับ
38 38คือแรนกราเฟนแบร์
นี่ นี่
ข้อที่4นะครับคือ วงเล็บเปิดเทนลบกับล็อบโบวงเล็บปิด ลบกับ เอเลียสครับ โอ้โหยกพี่
40 ลบ 19
อ่ะครับครับ
ซิมิกัส
ถูกครับ
เฮ้ย แล้วคุณบอกคุณติดศูนย์ครับคุณยับ
แสดงว่าโรงเรียนที่ผมอยู่เนี่ยอาจจะมีอะไรผิดปกติแล้ว
อาจจะมาตรฐานสูงอาจจะเป็นโรงเรียนอะไรที่แบบ
อาจจะมาตรฐานสูง
ตากูใสปิ๊งเลยอะไหนจองแก้สมการโชว์เด็กๆทีฮะ
แบบ
เพรน 66
ครับลบกับล็อบโบครับ
โรโบคือ 26 เหลือ 40
26 เหลือ 40
แล้วก็ลบกับเอเลียสครับ
40ลบ19เหลือ21ก็คือคอสตาซิมิกัส
โอ้โห
เอาไหมเมื่อกี้ผมจะยกมือตอบซาร่านะ
เอาเลย
ข้อสุดท้ายของราวแรกนะครับ
ชิบหาย
มา
ครับ
วงเล็บเปิดครับ
วงเล็บเปิด
กักโป บวกกับ เอนโด วงเล็บปิดครับ หารด้วยดีอาร์ครับ ยกก็
เอนโด
เอาพี่
พี่ยักษ์ก็ก่อน
ยักษ์ก่อนครับ
เอนโด
ถูกครับ
7 3 21ถูกไหม
ใช่ครับ
โอเค
อ้าวไอ้หนู เอ็งมาทำไมลูก
กูเพิ่งตั้งสมการเสร็จ
พี่เก่ง เดี๋ยวมีงานอะไรต่อวะ
จบราวแรกสรุปคะแนนครับ
สรุปคะแนนหน่อยปุ๊บราวแรกนะครับพี่ยักษ์4คะแนนครับ
เย
เย้
พี่เกม1คะแนนครับผม ไปต่อที่ราว2เลยครับ
อ้าวแล้วคนนี้
เอาครับเป็นศูนย์ครับผม
กูมาทำไมวะ
เฮ้ยเรายังไม่ได้ใช้อุปกรณ์กันเลยนะเดี๋ยวผมจะใช้นะอุปกรณ์เนี่ย
เออใช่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 
ราวสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
เป็นชุดแชมป์ปี 2019-2020 ครับ
เอาแล้ว
เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับวงเล็บเปิดโจโกเมสลบกับ อาริซอน วงเล็บปิด บวกด้วย เฟอร์มิโนครับ
อดัมลาลาน่า
ถูกครับ
ว่าไม่ใช่แล้วติดศูนย์นะพูดตรงเลย
กูยก
โอ้โห
สติลยังไม่ทันเลยอ่ะ
จะยก steal ยังไม่ทันเลยอ่ะ โอ้โหโคตรโหด โอ้โหสุดยอด แล้วพี่จำได้ด้วยว่าโกเมส12อ่ะ
โอ้โห
ใช่ปีนั้นยังใส่เบอร์12 อยู่
โอ้โห
โจเมส12ไอซอนลบ1ก็คือเป็น
ก็เป็น 11
แล้วก็บวกกับเฟอร์มิโนครับ
11
เป็น 9
บวก 9เป็น20ซึ่งเบอร์20ในปีชุดนั้นก็คืออดัมลาลาน่า
โอ้โห เรียกว่าเอามาให้กูโดนเขาตบคาบ้านทั้งนั้น สุดยอดว่ะตอนนี้ไม่มีทางชนะพี่ยักษ์แล้ว
ไม่มีทางชนะละ
เหรอ
เพราะพี่ยักษ์5คะแนนแล้วไง
กูต้องตีไข่ให้แตกก่อนกูอะ
ใช่ตอนนี้เหลืออีก4ข้อ
ถ้างั้น
ไม่มี
โอเค
ผมอันนี้ไหม
พี่ไงมีพี่ไง
ผมเบรกไหมหรือ
ไม่ได้
ไม่ได้
ยังไงเอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
สู้กันสู้กันพี่
เอาเลย
ถ้าขาดมันต้องขาดเลย
อ๋อโอเคโอเค
เอาให้เขารู้
ข้อที่2นะครับ
ครับ
เจมส์มิลเนอร์ครับ
อืม
บวกกับฟาบินโญ่ครับ บวกกับไวนาดุมครับ อ้าวพี่เกมก่อนครับ
เอาเฮียแล้ว
พี่เกม steal ทัน30 วิ30วิเอา
ทำไมกูได้แล้ว อ่ะ 7 บวก 3อ่ะใช่อ่ะมันคือ10อ่ะไวนาดุมอ่ะใส่เบอร์อะไรวะ ไวนาดุมใส่เบอร์5 เป็น 15 15ยุคนั้นใครวะ
เอา เป็นใครเรา
2020
กูรู้กู steal แทนได้ไหม
ไม่ได้30วิครับ
ไอ้15ยุคนั้นใครวะ
กูรู้
อันนี้พี่ทำอะไรไม่ได้นะ
กูสองเว้ยเอา
พี่ทำอะไรไม่ได้30 วิ
สเตอร์ลิด
หมดแล้วหมดเวลาของกู
กูตอบเลยสเตอร์ลิด
แล้ว
หมดเวลาครับแล้วผิดด้วยครับ-1พี่เกม
อะไรวะ
ผมตอบเลยครับมาจากทีมผมใช่ไหม
-1 ครับ
อ่า
โอ้ อเล็กออกเล็กเชอร์แลนถูกครับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตอนแรกพี่ยังคิดว่าเป็นสลิดอยู่นะเออว่ะ
ใช่ไหมพี่ ผมอาจจะตอบสเตอร์ลิดแต่ผมรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ในชุดนั้นหรือเปล่า
ลืมออกเหล็กเลยอ่ะเออ
ค่อยอย่างชั่ว
เออโอเค
อุ้ยได้2 คะแนนด้วย
กูไม่ไข่แตกแล้วเว้ย
โอเค
โอเคเข้าใจละ
เมื่อกี้พี่เกมคูณ 2
เอาเว้ยคูณสองเว้ย
เฮ้ยตอนนี้ผมบวยนะ
ฟุกพี่เกมคูณ2พี่เกม0
ผมลบ1ด้วย
ใช่ครับพี่
ชิบหายแล้ว
อ๋อเพราะโดนหักด้วย
ใช่ครับใช่
ชิบหายแล้ว
จากหนึ่งเหลือ
ไม่
เกมเหลือศูนย์เอาเว้ย
ศูนย์
เป็นไรผมอาจจะชนะเกมหน้าก็ได้ครับทุกคน
เออ จากหนึ่งเหลือศูนย์โอเค
คาบ้านให้เป็นเกมศูนย์ไปเลย
เกมนี้มันก็แค่เกม
โอเค
คณิตคิดเป็นนักฟุตบอลมีเกมอื่นอีก
ข้อที่3นะครับมาเน่
อืม
บวกกับอาเดียน
อืม
ลบกับไวนาดุมครับ ครับ
23 ลบ 5เหลือ 18มินามิโนะ
เอาผม
ถูกครับ
เอ อ
ชนะได้โดยไม่ต้องใช้อะไรเลยพูดตรงกูจะยกแล้วไม่ทันเลย
เมื่อกี้คือ
มาเน่ครับ
มาเน่คือเบอร์10
บวกกับอาเดียนครับ
อาเดียนคือ13
ลบกับไวนาดุมครับ
10บวก13 23 23ลบ5ก็คือเหลือ 18ทาคุมิมินามิโนะครับ
โอ้ เป๊ะ ต่อเลยครับข้อสุดท้ายนะฮะเทน ลบกับ เคอร์ติสโจนครับ และก็ลบกับเฟอร์มิโน่ครับ
ผมก่อนเลยคูณ2 66ลบ48เป็นเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้สิ
กูไม่รู้ไงกูคิดได้ไม่เก่งไง66ลบ48เป็นเท่าไหร่
เท่าไหร่แล้ว
แล้วเมื่อกี้อะไรตัวสุดท้ายอ่ะ
เฟอร์มิโน่ครับ
ฟิมิโน่เบอร์9
ครับ
กู steal แล้วกูได้แล้ว
ครับ
กูได้เขาหมดแล้ว
ครับพี่ตอบเลย30วิพี่คนเดียวเลย
ผม เดี๋ยวแป๊บนึงกู
อ่ะนับดิอ่ะ
เอา30 วิเอา30 วิ
เอาดิกูก็ลบไม่ได้เหมือนกันเอาดิ
เอา
ไอ้เหี้ยเลขแม่งเยอะ
ยัง เอา
10
39
9 8 7
3 13
6 5
ใครวะ
ตายสาวใครวะ
ถูกหรือเปล่า4 3 2 1
จบ
พี่ต้องตอบพี่ต้องตอบหรือถ้าไม่ตอบพี่
ต่อมา
กูตอบ
ยักษ์นะ อ่ะ
เดาไป
ผิดก็ลบนะ
เคอร์ติสโจน
อ้าวโจทย์อยู่ในโจทย์
โทษอยู่นี่
โอ้
ผิดครับลบ พี่ยักษ์ครับมา
อ่ะผมอันนี้
ได้เลยครับคูณ
ได้เลยฮะ
คูณสองเนี่ย
2 เลยพี่
แป๊บนึงเอาให้ขาดไปถึงไหนอะ
ดูเขาก็โรคจิตเหมือนกันนะ
เราแบบอยากย่ำยีอ่ะ เอาเลยครับคูณ2ฮะ
อ่ะ
สรุปแล้วอ่ะคำตอบมันคือ27แล้วก็คือ Divock Origi ฮะ
โอ้โห
พี่เรียนโรงเรียนอะไรวะผม
ไม่ถูกป่ะเดี๋ยวก่อน
ผิดครับ
อ้าวโอเค
ผมย้ำคำตอบอีกทีนะผมย้ำอีกทีผมย้ำอีกที
คำถาม เอาแล้ว
ถาม
เดี๋ยว
เรามีโอกาส
อีกทีนึง
อันนี้คือนะ
เรามีโอกาส
ผมย้ำคำถามอีกทีนะ
อันนี้เกลี่ยใหม่นะ
อ่ะเริ่มคนใหม่เลยนะ
อ่ะเอาใหม่เอ้า
เคน
ก็คิดเลข
กูเคยคิดเลขแล้ว
อเล็กซานเดอร์โน ลบกับเคอร์ติสโจน
อ่า
และก็ลบกับ ฟิมิโน่ครับ
มันคือ31
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ใช่ป่าวะมันคือ 66ลบ48
เดี๋ยวนะ
5 66ลบ48 5 66 ลบ 46มันคือ
แล้วตอบยุคไหนก็ได้หรือวะ
ไม่ใช่ครับ
20 22 22บวก 9มันคือเบอร์31หรือเปล่า
ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ด้วยไอ้เหี้ย
จบที่เลข8
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เดี๋ยวนะ
เอา
66ลบ 48 อ่ะตอบเลยอ่ะ
กูตอบแล้วเนี่ยกูจะตอบแล้วเฟอร์มิโน่ครับ
ถูกครับ
ไม่เข้าใจอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มันจบที่เลข9ไง
เอาเหรอนี่กูลบผิดเลย
ผมมีคำตอบอยู่ในนั้นแล้ว
อ๋อมันลบไม่ได้บวก
18 เออว่ะ18ลบ 9 18 ลบ9ก็คือ9ไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่
เออแล้วไปลบเลยเหลือ 8ไว้
ตอบอยู่ในนั้นแล้ว
สรุปคะแนนไหม
โอเคครับเดี๋ยวสรุปคะแนนครับเอาคะแนนที่น้อยที่สุดก่อนไหม
ได้เขาก็คือ
เก็บเอง
เย้
ศูนย์
ไม่เคยเป็นขนาดนี้เลยนะแสดงว่ามาตรฐานที่นี่สูงเกินไป
เฮ้ยพี่เก่งสุดยอดว่ะ
ดุน ย่ำยีขาบ้านเลยนะเนี่ย
เอ้ย
นี่พี่เก่งแฟนลิเวอร์พูลป่ะครับ
ตีตื้นมาเนี่ย
ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลครับ
เหรอ
บ้านผมพี่ผมน้องผมเชียร์ลิเวอร์พูลหมดเลย
เหรอโอ้โห
ผมได้ลิเวอร์พูลเข้าเส้นเลย
ไม่ต้องพูดเยอะรีบๆบอกคะแนนไป
พี่เก่ง2คะแนนครับผม และผู้ชนะคือพี่ยักษ์ครับ6คะแนนครับโอ้โห
โอ้
แต่มีอีกเกม
อ่ะ
เอาอีกเกมเลย
อีกเกมนึงเลย
เอาให้จบเลย
มา
โอเค
ขอให้เกม
โคตรของโคตรของโคตรและของโคตรแฟนพันธุ์แท้
ได้ดิ
หงแดง
โอ้โห
ตั้งใจฟังโจทย์
ครับ
ครับผม
ยกมือตอบใครเก็บคะแนนได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะข้อแรกเทนกับตะใครมีเชื้อสายสเกล
ฮะ
เอายก เอาไม่ยก
1เทน2ตะ3ไม่มีเลย
อ้าวพี่เก่ง
เทนครับ
ผิดครับ
เอาครับ ไม่มีเลย
ถูกต้องครับ
กูยังไม่รู้เลยแป๊บนึงกูยังไม่รู้เลยไม่มีเลยเพราะอะไรกู
คืออะไรอ่ะ
เอ้า คือเทนเนี่ยเป็นคน Scouser ไม่ใช่สเกลอย่างเดียว
อ่า
ส่วนตะเนี่ยบอยสเกลแต่เขาเชื้อสายไทย ก็เลยไม่มีเลย
เพราะว่าสเกล แปลตรงๆมันคือสำเนียงภาษา
ใช่ ไม่ได้หมายถึงเชื้อชาติ
อันนี้พี่ขอยอมได้ไหม ราวนี้พี่ไม่เอาได้ไหม
ใจเย็นพี่เพิ่งเริ่ม
ไม่ได้ต้องให้อยู่ด้วยกันก่อน
เอาไม่ได้เหรอ
เราที่ทางของกูละ
โอเค
จดคะแนนด้วยนะผมได้หนึ่งแล้วนะ
ข้อต่อไปครับเจ้าหูครับ
ได้ครับ
พ่อหมี ลูกหมี หลานหมีใครคือพี่ชายเคเลเฮอร์1พ่อหมี2หลานหมี3ไม่มีเลย
ไม่มีพ่อหมีพูดมีนะหมีไม่มีพี่ดิ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ถูกไหม
ถูกต้อง
ถูกเพราะอะไรเนี่ยกูก็ไม่รู้ถูกเพราะอะไร
เพราะพี่ชายเคเลเฮอร์คือคนไม่ใช่หมี
อ๋อโอเค
เดี๋ยวปิดตรงนี้เลย
อยู่ด้วยกันก่อน
มึงเอาพี่ยักษ์มาทำอะไรแบบนี้ได้ไงวะ
เราหล่อแล้วไงเราหล่อไปแล้ว
พอมาทางนี้เก็บเองนำนะ โอเคไปต่อครับพ่อหมีลูกหมีหลานหมีแล้วแม่หมีคือใคร1เมียลีซอน2เมียเคเลเฮอร์3หมีตัวเมีย
หมีตัวเมียครับ
ถูกต้องครับ เพราะเราพูดถึงหมีไม่ได้พูดถึงคน
คนดูได้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ถูกต้องเก่งมากพี่โอเค
โอ้
ตอนนี้กูอยากเห็นถ้วยมากเลย ถ้วยแฟนพันธุ์แท้ราวเนี้ย มันเป็นแบบไหนวะ
บังโต ย้ำอีกครั้งนะบังโตกับบังโมใครหัวทิ่มบ่อ1บังโต2บังโม3ไม่มีเลย
โอ้โห บังโต
ผิดครับ
เอา
ไม่มีเลย
ถูกต้องครับ
โอเค
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยหัวทิ่มบ่อไม่ได้
เฮ้ยแม่งต้องมี VAR ว่ะพี่ว่า
เอาฟังก่อน
ทั้งคู่เนี่ยหัวทิ่มบ่อไม่ได้เพราะไม่ทานแอลกอฮอล์
อ๋อ บางโตกับบางโมไม่กินแอลกอฮอล์ไม่เมาหัวทิ่มบ่อ
เขาเป็น นี่ไอ้นี่เป็นนี่มีความรู้นะ
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าแค่ดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้นถึงจะหัวทิ่มบ่อไงมันอาจจะหกล้มเลยก็ได้
อันนี้เป็นทิศทางของการเมา จะได้เตือนน้องๆเยาวชนว่าระวัง
ไอ้ กรรมการเอาแต่ใจว่ะ
ข้อต่อไปครับตั้งใจฟังนะฮะอันนี้ยาวหน่อยนึงบ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้น
โอ้โห
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้พี่จะพากินคะน้าแต่น้องอยากกินอย่างงู้นเพลงนี้ชื่อเพลงว่าซิมิคาร์หรือชิมิคาร์
คำตอบ
1ซิมิคาร์2ชิมิคาร์3ชิมิ
ชิมิ
ชิมิ
กูก่อนอ่ะพี่เก่งก่อนนะพี่เก่งก่อน
ใครตอบก่อน
ชิมิ
พี่เก่งถูก
พี่เก่งเขา
ชิมิโอเค
ต้องครับ
ยกมือก่อนน่ะ เขายกมือก่อนพูดช้อยจบอีกอ่ะ
โอเค
VR ต้องตรวจสอบนะครับ
อันนี้กี่ข้อเนี่ย
ตอนนี้5ข้อผ่านไปคะแนนเป็นไงครับ
พี่เก่ง3คะแนนครับ พี่เกม2คะแนนครับ
แล้วพี่ยักษ์อ่ะ ว้าย เราไม่แฟนมันแท้ อุโธ
พี่ยักษ์ตั้งใจฟังพี่ข้อนี้
ครับ
ข้อนี้นะผมว่าเป็นข้อของพี่
อ่ะมา โอเค
ถ้าเทรนต์กับโจรชวนกันไปคาราโอเกะแล้วเทรนต์เชิญยิ้มกับโจรชวนชื่นเนี่ยสรุปจะมีคนไปคาราโอเกะกี่คน1 2 คน2 3 คน3 4 คน
สี่คนครับ
ผิดผม
ถูกต้องครับ
พี่ยักษ์ก่อนเอ้า4 คนได้ไงอ่ะ
4 คนมี
ก็
อ๋อ
ใคร
ชวนเชิญยิ้มกับชวนชื่นไง
เชิญ ก็จะมี
มีใครบ้าง4 คนมีใครบ้าง
ก็มีทั้งเคนอะไรนะมีทั้งโจร
เทรนต์โจร
แล้วก็ไปชวน
ไอชื่น
ไอ้ชื่อแกไอ้ยิ้ม
ไอยิ้ม4 คนโอเค
เป็นสี่คน
แต่ยิ้มเขาอาจจะไม่ไปก็ได้นะแค่เชิญอย่างเดียวไง
เขานัดกันไว้แล้วเขานัดกันไว้แล้ว
เหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ผมเห็นมา
ไอ้ที่เอาแต่ใจด้วยบอกให้ไปคือไปอ่ะ
เอาจริงจังละ
อ้าวมา
โอ้ยมึงควรจริงจังขนาดแล้ว
จริงจัง เพลง You Will Never Walk Alone ร้องคำว่า Walk On กี่ครั้ง
โอ
โอ้โห
้
1 8 ครั้ง2 10 ครั้ง3 12 ครั้ง พี่เก่งครับ
8 ครั้งครับ
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
ผมแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลผมบอกแล้ว
อันนี้จริงๆเหรอเนี่ย
จริงดิ
ใช่
มันขึ้นอยู่กับว่าแฟนบอลจะร้องเพิ่มหรือเปล่าด้วยหรือเปล่า
VAR ป่ะ นี่มีปัญหาทุกคำถามอ่ะเอา
เพลง
ระหว่างฟานไดเทรนต์เกมเองเบลจะเอาใครไปด้วย1ฟานได2เทรนต์3เกมเอง
อ่ะกูไม่ตอบแล้วกัน
เกมเอง
ถูกต้องครับ
โอ้ข้อนี้เนี่ยทำกันบ้านมานานมาก
เข้าข้อเลยอันนี้
รู้
เป็นไงข้อมูล
เข้าข้อเลย
ข้อมูลรู้
อันนี้เป็นไง
ข้อมูลแน่นอันนี้วงในเหรอครับทุกที
วงใน
เทรนต์กับเบลใครออกก่อนกัน1เทรนต์2เบล3ออกพร้อมกันพี่เกม
เบลออกก่อนครับ
ถูกต้องเพราะว่าพี่เบลไม่ต้องรอหมดสัญญา
ใช่
ใช่
เจดอนสวมชุดเจได ไปวัดดอนเดินแถวเจดีมีประเพณีก่อกองทรายแล้วมีคอนเสิร์ตดาวบ้านดอนสรุปใครคือคนก่อกองทราย1เจดอน2เจดี3เจได
เดี๋ยวก่อน
เอาพี่ยกแล้วพี่ยกแล้ว
ชิบหายแล้ว
หนึ่ง
เจดอนสมเจดอนกองทราย
ถูกต้องครับ
โอ้ยเกือบหลงเหลี่ยม
ขออีกทีดิขออีกที
อะไรนะ
ขออีกทีขออีกที
เหนื่อยนะขออีกที
เออ
เอาจริงเหรอ
ไม่พยายามไล่อยู่ว่า
เอาใหม่เอาใหม่อะ
ไทม์ไลน์คือว่าเจดอน
มันอันแรกเลยไงเจดอนก่อกองทรายอะ
เจดอน สวมชุดเจได
สวมชุดเจได
เออ
ไปวัดดอน
ไปวัดดอน
เดินแถวเจดี มีประเพณีก่อกองทรายและมีคอนเสิร์ตดาวบ้านดอนสรุปใครคือคนก่อกองทราย
ไม่แต่จริงๆต้องเป็นประเพณีนะเพราะมีประเพณีก่อกองทราย
ใช่
ไม่ใช่ครับเพราะประเพณีก่อเองไม่ได้ต้องมีคนไปก่อให้ซึ่งคนในคำถามคือเจดอน
คือคำตอบคือเอาที่ถูกใจมึงอะ
เจดอนกับเจไดอะไรแกว่งดาบ
ตอบ
1เจดอน2เจได3แกว่งได้ทั้งคู่
ช้อยเลย
ลองดิพี่เกม
เจได
ผิด
เอ้า
ได้ทั้งคู่
ถูกต้องครับ
เออ
ดาบเนี่ยใครก็แกว่งได้พี่
ใช่ใครก็แบ่งได้
เหี้ย
ใช่ปะล่ะ
ก็ได้ แล้วแต่มึงละไอ้เหี้ย
อะไรมี freedom 1เจดอน2วัดดอน3บันดอน
โอ้โหนี่ยากว่ะ อะไรมี freedom
ครับ
คือซานโชเนี่ยโพสต์ว่า freedom ใช่ไหมแต่อะไรมี freedom วัดดอน
ถูกต้องครับ
ยังไงวะ
วัดดอนมันเป็นวัดมันก็มีอิสระ
พี่ยักษ์ค่อยๆคิดเจดอนเนี่ยเป็นคนแต่เขามีภาระหน้าที่อิสระเขาไม่
อ่า อ่า
100% เขามีงาน
อ๋อยังไงก็ต้องมีนะ
ใช่ไหม บ้านดอนเนี่ยพลุกพล่านด้วยคนแต่วัดดอนมีป่าช้า ง่ายๆเงียบๆมีอิสระมี freedom เพราะฉะนั้นข้อนี้คือวัดดอนครับ
เหมือนมึงฝืนๆเหมือนกันนะจริงๆครับว่าข้อสุดท้ายของอาฮาเลยเอาที่ฮาที่สุดในที่
โอเค
list มา
ไปต่อครับหากเจอน้องเบอร์ตอง8ยืนคู่กับตำนานเบอร์8อย่างเจอหลาดคิดว่าพี่ยักษ์ดอยแดงจะเดินไปหาน้องคนไหนหรือเดินไปหาเจอหลาดหาน้องหรือหาเจอหลาด1ไปหาน้องเบอร์ตอง3ไป2ไปหาเจอหลาด3ไปหาใครก็ได้
กูต้องให้เขาตอบแบบกูไม่รู้
ถ้างั้นผมต้องเป็นคนเฉลยนะ
อ่ะได้อ่ะ
ถูกว่า
คุณต้องบอกแล้วกันว่าถูกไหมอ่ะพี่เก่งตอบว่า
ไปหาน้องเบอร์ตองครับตองแปดฮะ
ถูกไหม
ไม่ถูกครับ
ผมตอบไปหาทั้งคู่
ไม่ครับ
เฮ้ยแล้วคุณตอบเองคุณ
ไปหาเจอหลาดแล้วชวนเจอหลาดไปหาน้องเบอร์ต่อ
โอ้โห
ผมได้คะแนนนะ
โอ้ย
เออดีดี
ถูกต้องนะครับ
ถ้า
ถูกต้องครับ
งั้นถ้าพี่ยักษ์เขาได้ไปหาน้องแล้วชวนน้องไปแล้ว
ต้องไปหาเจอหลาดก่อน
แล้วชวนน้องไปแล้วด้วย
ว่าเจอหลาดเงินเยอะกว่าเราแน่ๆ
อ่าแล้วก็ไปหาน้องเบอร์ตองอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วก็อันนี้จัดเรียงใหม่
ถ้างั้น ฝากพี่ยักษ์ทั้งเจอราร์ดแล้วก็น้องเขา
ครับ
ชวนมางานนี้ครับวันหงส์แดงแห่งชาติ 25 พฤษภาคม 2025 มารวมตัวกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับงานนี้ครับ Presented by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับเจอกันได้นะครับมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับทั้งรถแห่ฟุตบอล charity match มีการคอนเสิร์ตของเราแฟนหงส์แดงนะครับอยากจะให้มากันเยอะๆและรวมถึงไปเจอตำนานยุคเดียวกับเจอราร์ดอาจจะไปหาน้องเขาด้วยเหมือนกัน
อ่า
ยอนเนริเซ่
ครับผม
มากับพวกเราแน่นอนนะครับเชิญชวนทุกคนนะฮะลงทะเบียนได้นี่ QR เนี่ยขึ้นให้นะครับ
อ่า
ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับกิจกรรมดีๆที่พวกเราตั้งใจจัดอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับมารวมตัวกันสร้างภาพประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของแฟนหงส์แดงในประเทศไทยพร้อมๆกันครับส่วนคลิปนี้แน่นอนขอบคุณพี่ยักษ์ขอบคุณพี่เก่งและต้องขอบคุณมาก
ใช่ ครับผม
ยินดีมาก
ที่สุดขอบคุณกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับเราเนี่ยอยู่ในยุคอยู่ในวัยที่ จอเรื่องราวที่ไม่ได้คาดฝันเยอะแยะมากมาย
ครับ
ผมว่าเราจำเป็นที่จะต้องวางแผนรับมือเอาไว้ เพราะฉะนั้นแนะนำทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เลยกับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต Know You Can พร้อมแผนรับมือโรคร้ายแรงที่กรุงไทยแอคซ่าพร้อมดูแลคุณอย่างถึงที่สุด ขอแนะนำแบบประกันโรคร้ายโซชิลครับ ที่จะช่วยให้คุณอุ่นใจได้ ถ้าจะต้องเผชิญกับโรคร้ายแรง สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรที่ 1159 หรือเข้าเว็บไซต์กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับ โอ้โห วันนี้ครบถ้วนขอบคุณมากเลยสนุกมาก
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครั
แต่ว่าเราลืมไปอย่างหนึ่ง
บ
ครับ
สรุปใครชนะวะ เกมเมื่อกี้ เกมยังไม่อยากชนะแต่เกมเมื่อกี้พี่หรือเปล่า
อ่า อ่า
บอกพี่ดิ
คุณคาบ้าน2 เกมติดเลย
ไปเลิกปิดพักเลยไอ้เหี้ย ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แค่มีแบบประกันโรคร้ายโซชิลจากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ก็ทำตามฝันได้อย่างที่ใจคิด เพราะชีวิตไม่ต้องกลัวโรคร้าย โซชิลเบี้ยเริ่มต้นแค่ 16 บาทต่อวัน คุ้มครองสูงถึง 10 ล้านบาท โทรเลย 1159